This should get you moving again. Sniper destroyed. Like they know where.
วันนี้จะมาแปลกกันหน่อยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Gundam Evolution ซึ่งเป็นเกมแนว Hero Shooter ที่มีตัวละครเนี่ยเป็นตัวเหล่า Gundam นะครับ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีปืนและก็อาวุธนะครับที่แตกต่างกันไปนะครับ เช่นปืนไรเฟิลนะครับ ปืน Sniper หรือว่าปืนกลเบานะครับ แต่ว่าวันนี้ที่ผมเลือกมาเล่นเนี่ยจะเป็นตัวของ GM Sniper 2 นะครับ ซึ่งอาวุธหลักของเขาเนี่ยก็คือตัว Sniper นั่นเองครับ ซึ่งเกมนี้นะมันแปลกตรงที่ปกติเกม Gundam เนี่ยจะเป็นเกมแนว Hack and Slash นะครับ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นแนว Hero Shooter นะครับ หรือก็คือเป็นเกม FPS ที่กึ่งๆ Moba นะครับ เหมือนกับ Overwatch โดยด่านที่เราเล่นอยู่ในคลิปนี้นะครับ เป็นด่าน Harbor City ซึ่งภารกิจของเราเนี่ยคือการเข้ายึดพื้นที่นะครับ ตอนนี้เราได้เป็นฝั่งบุกก่อนนะครับ แล้วก็พอเราเล่นจบเนี่ยเราก็จะได้สลับเป็นฝั่งรับแทน ตอนนี้ผมรับที่เป็น Sniper ครับ เอ้ย ยิงไม่โดน2นัดแล้ว เดี๋ยวเรามายืนอยู่ตรงอุโมงค์ตรงนี้ดีกว่าครับ เพราะว่า map เนี่ยมันเป็นตัว L นะครับ พื้นที่แรกที่เราต้องเข้าไปยึดเนี่ยครับ อยู่ทางฝั่งขวา ไม่รู้คิดผิดคิดถูกแต่เพื่อนเรามายืนกันเต็มเลยนะครับ โอ้แล้วก็โดนเป็นเป้าอยู่ดี เฮ้ย โอ้ฝั่งเขาเหมือนมีทั้งยูนิคอร์นแล้วก็ตัวของเอ็กเซีย Gundam เลยนะครับ เราเข้ามาหลบฮิวเลือดก่อนนะครับ อ้าวกันแท้งโดนแล้ว นี่เรายิงปืนให้เพื่อน อ้าวเพื่อนก็ระเบิดอยู่ก่อนนะครับ จริงๆเกมนี้นะครับ เกมนี้เราสามารถเนี่ย ถ้าเพื่อนล้มเนี่ยเราสามารถเข้าไปชุบเพื่อนได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเขาโดนฝั่งตรงข้ามเนี่ยยิงซ้ำมาจนหุ่นมันพังครับ จะไม่สามารถชุบได้ แล้วก็เดี๋ยวยูนิคอร์นตัวนี้ เป็นไง นี่เราเก็บไป3 kill streak แล้วครับ จากการบุกเมื่อกี้ทีมเขาน่าจะตายเกือบหมด ทำให้เรามีโอกาสที่ได้ Objective A ตั้งแต่การบุกครั้งแรกเลยนะเนี่ย เดี๋ยวขออธิบาย skill ก่อนนะครับ ตัว Sniper เนี่ยจะมี skill โยน pad แบบนี้นะครับ ก็คือถ้าเหยียบ pad เนี่ยมันก็จะกระโดดลอยแบบเมื่อกี้ แล้วก็ skill อีก skill นึงที่ผมยิงเข็มฉีดยานะครับ ก็คือจะสามารถชุบเพื่อนจากระยะไกลได้ครับ ด้วยความที่เราเป็น Sniper นะครับ ระหว่างที่เพื่อนกำลังยึด Objective อยู่เนี่ย ดูนะครับว่าฝั่งตรงข้ามจะบุกมาหรือยัง แล้วก็คอยยิงสกัดไว้ครับ โอเค สวยสวย โอ้ย มันมี Sniper เหมือนกันนี่ไง เมื่อกี้เหมือนเราเล็งที่หลังเขาด้วยนะ แต่ว่าเรายิงโดนหัวเขาก่อนครับ ก็ถือว่าเราอาจจะคมกว่าเขาก็ได้ ตอนนี้ฝั่งเรายึด Objective A เสร็จแล้วครับ ก็เดี๋ยวจะมุ่งหน้า Objective B นะครับ ตอนนี้เขากำลังถอยฝั่งตรงข้าม เหมือนเพื่อนๆเราเขาเก็บตัว Exia ได้แล้วครับเนี่ยน่าจะเข้าไปบุกแล้วครับตอนนี้ ความจริงแล้วตัว sniper อย่างผมเนี่ยจะค่อนข้างกังวลกับตัวเอ็กเซียมากนะ เพราะว่ามันจะเหมือนกับเกนจิใน Overwatch เลยนะครับ มันจะคอยมาล้วงเราได้ แล้วก็ค่อนข้างเร็ว ต่อไปครับ Objective B ก็จะอยู่ตรงขวามือเหมือนกันครับ แต่ว่าเดี๋ยวตรงเนี่ยหันขวาไปนะครับ จะมีที่ที่ศัตรูเนี่ยจะชอบมาซุ่มครับ เก็บไปก่อน เก็บ sniper เขาอีกแล้ว ตอนนี้เราได้ ulti มาแล้วก็เปิดเลยครับ ulti ของเราครับก็จะเหมือนกับการ hack map นะครับ จะสามารถทำให้เราสแกนเห็นฝั่งศัตรูได้ทุกตัวนะครับ ulti จะคล้ายกับตัว Widowmaker ของ Overwatch ครับ นี่ตองก่อนว่ามีใครอยู่ไหม โอเค มียูนิคอร์นอยู่ ยิงไปก่อน นั่นแหละ เอามีตัวบินว่ะ ยิงเก็บอีก โดน3นัดเลยอ่ะ มีเพื่อนล้มอยู่นะครับ เดี๋ยวก่อน ยิงปืนฉีดยาให้ก่อน เอามีตัวบุกมาหาเรานะครับ แต่ว่าเราสไลด์หนีได้ จริงๆผมลืมอธิบายไปอีกหนึ่ง skill นะครับ ก็คือตัวเราเนี่ยจะมี skill ที่กด F นะครับ สามารถยิงปืนกลใส่ฝั่งตรงข้ามได้ครับ เป็นปืนกลเบามักจะใช้ยิงสกัดเวลาที่ฝั่งตรงข้ามล้วงเข้ามาครับ โอ้ไปไปมารอบนี้เลยยังไม่ตายเลยนะเนี่ย แล้วก็ 12 killstreak เข้าไปแล้ว เพื่อนเรายึดฐานอยู่ครับ เราก็คอยยิงสกัดต่อไป เอาใครโผล่มาเป็นไง แหลมดีนัก เอามีคนโผล่มาอีก ยิงอีกครับ นี่บาบาทอสเหรอ 14 killstreak แล้ว โอ้ตอนนี้ น่าจะยึดได้ตั้งแต่การบุกครั้งแรกเลยนะครับ โอ้โห easy มากการบุกเกมนี้ 15 killstreak ว่ะ เราอยู่ฝั่งเอิร์ธนอยนะครับ เอิร์ธนอยนำไปก่อน 2-0 นะครับ เพราะยึดได้2ฐานแล้วก็เหลือเวลาอะไรประมาณ 4 นาที 51 วินาทีนะครับ ถ้าหากว่าฝั่งตรงข้ามก็สามารถบุกเข้ามายึด2 objective ได้เนี่ย ก็จะเอาเวลาที่เหลือนะครับ มาแข่งกันต่อนะครับ ว่าใครจะสามารถไปได้ไกลกว่ากัน พอนี้เรามาเป็นฝั่ง defense แล้วครับ แล้วก็จะเลือก GM Sniper เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าด่านนี้เนี่ยระยะทางค่อนข้างไกลครับ เหมาะกับตัว sniper แบบเรามาก
Break's over, folks. Let's roll out.
โอเคครับเดินไปก่อน ฝั่ง defense สามารถออกไปจากฐานได้เลยนะครับ เพื่อไปเตรียมตัวตั้งรับฝั่งบุก โอเค เรามาเซตแถวนี้ดีกว่า อุ้ยแต่เพื่อนเราแบบโคตรใจอะเพื่อนเราแม่งบุกเข้าไปแบบถึงหน้าบ้านเลยนะครับ แบบมันติดมั่นใจมาก เพราะว่าเมื่อกี้เราบุกครั้งเดียวชนะเลย นี่เดี๋ยวเรามาดักอุโมงค์ดีกว่า อย่างน้อยในอุโมงค์น่าจะมีใครโผล่มาสักคนนะฮะ มีไหมเนาะมีไหมเนาะ เอ้านี่ไงนี่เรายิง Gundam ไปนัดเดียวจอดเลยครับ อ้าวมีโผล่มาอีกตัว เหลือนัดเดียว โอ้เก็บ2 kill สบายๆนะครับตอนนี้ นี่มีมาอีกตัวป่ะ เอ้ายิงไม่ทัน เมื่อกี้เราชะล่าใจไปหน่อยนะครับ เรายืนกลางทางเลยนะครับทำให้ฝั่งข้าม sniper เนี่ยมันเล็งเราได้ง่ายมากครับ ก็ตอนแรกเล่นบุกยับขนาดนั้นนะก็เลยเหลิงไปธรรมดาเนาะ นี่เดี๋ยวเราโชว์เทคนิคการโดดข้ามครับ วางแผนแล้วก็โดดแล้วก็กดไอพ่นบินค้างไว้นะครับทำให้เราบินข้ามตรงนี้ไม่ได้เลยครับ ไม่ต้องไปเดินอ้อม โอ้ยฝั่งเราตายกันเยอะว่ะ ฝั่งมันอยู่ไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยขวา นี่ก็มี โอ้ยตัวบินก็มาโอ้ยนี่ตาตาบี เดี๋ยวก่อนเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเอ็กเซียโผล่มาครับ เฮ้ยยิงนัดเดียว หลบอีก ไม่ตายว่ะ โอ้แล้วโดนลูกหลงครับโดนคันโดนตัวข้างๆยิงมา โอ้โห Sniper มาซ้ำเลย เฮ้ยคุณเมื่อกี้เห็นว่าเรา accuracy 50% นะคุณ มันก็แม่นอยู่นะตาเนี้ย ยิง2นัดจะโดนนัดหนึ่งเฮ้ยตาบีบินมา ตาบีนี่เลือดค่อนข้างเยอะครับเหมือนเป็นแท้งเลยเนี่ย ยิงไว้แล้วก็ยิงซ้ำไว้ แตกตาบี มา เฮ้ยใครเนี่ย เอ้ายิง Gundam ตายด้วยโอ้โหนัดเดียวจอดไงคิดเข้าฮิต นี่แหละเฮ้ย เดี๋ยวก่อนเปิดอันตีก่อน มา เซีย แตก แตก2ตัวเราก็โดนตัว sniper เขาต่อยเหมือนกันนะเพราะว่าเมื่อกี้เป้ายิงเราเยอะเกินไปแล้วเขายิงเล็งเราคนเดียวอะไม่ไหวครับรู้สึกรอบ defense เราตายถี่เหมือนกันนะเนี่ย รอบที่เราบุกเนี่ยเราสาไม่ตายเลยนะครับนี่ครับอันนี้เขาบุกมาแล้วเราแอบเล็งตรงนี้ก่อนดีกว่า เฮ้ย โอ้ยไม่โดนเฮ้ย โอ้โหไม่โดนอีกแล้ว มันก็ยังเก็บเอ็กเซียได้อยู่ มาเราขึ้นตรงนี้ครับนั่นจะเล็งยิงได้ง่ายขึ้น อยู่ที่มีใครอยู่เปล่านี่ไง นี่เก็บยูนิคอร์นไป มาเอามีตัวบินมาว่ะเฮ้ย โอ้โหเป้าโคตรยิงโคตรง่าย ใครอีก หมดแล้วนะหมดแล้วเดี๋ยวลงเอ้าเดี๋ยว โอ้ยลืมโดดคุณ รอบแรกเราอุตส่าห์เล่นเข้มๆเลยนะครับแต่ว่าตายแบบนี้เราดูกระจอกมากเลย ไม่จริงมันไม่จริงใช่ไหม เอาใหม่ตอนนี้ต้องไม่พลาดนะเดี๋ยวเราไปยืนนี่ก่อนยิงตัวเป้าใหญ่ทันบีเอาไหม นี่หิวเพื่อนด้วยมาเอาเพื่อนแตก อย่าลืมโดดไอพ่น landing คันนี้รอดครับรอด มา อ้าวเราเก็บครั้งครับเก็บมาลาไซ เฮ้ยเก็บขวางตะบีนี่ไงเอาโผล่มาเฉยเลย นี่ก็แตกเลยครับ มาในดง ทีมเราแบบนี้ โผล่มาอีกแล้วโผล่มาอีกแล้วครับเฮ้ย บาบาทอส เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย ยิง ไม่ตายเมื่อกี้ไม่ตายเลยเฮ้ยเดี๋ยวเขาสไลด์เอาตกอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย ไม่เคยตกรอบเดียวบ่อยขนาดนี้นะเนี่ย เอาใหม่เฮ้ย ยิงมาละไซ นี่เร็วครับเร็วเร็ว บาทอสไหมใครเจ้าอีก เราเปิดดีก่อนดีกว่า นี่แหละคราวนี้เรายิงง่ายขึ้นเราเล็งแต่เขาออกมาเลย อ๋อเดี๋ยวบิน มาเราประจำการที่เราก่อนดีครับ ยิงจะยิงง่ายกว่าเดิมเยอะ แตก อย่าลืมโดดอย่าลืมโดดโดดนะโดดนะโดดนะโดดไหม โอเคโดดนิ่มๆนิ่มๆ เฮ้ยขวานซาซาบีมาอีกแล้ว มันจะบินมาตลอดเลยเหรอเนี่ย เออ ยิงมั่วไปก่อนเอ้า โดน sniper ฝั่งเขา full เหมือนกัน เรายังหาเขาไม่เจอเลยครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ดูแล้วฝั่งเขาเนี่ยบุกช้านะครับน่าจะบุกไม่ขึ้นแล้วเนี่ย ฝั่งเราน่าจะเหนือกว่าครับเพื่อนเราก็เก่งด้วย เฮ้ยเดี๋ยวใครขึ้นมา แซกเฮ้ยเซียอีกแล้วเหรอ เก็บได้ไหมเนี่ยเฮ้ย โอ้ยเนี่ย มันพิ้วอะครับมันพิ้ว แต่ยังดีคนนี้ไม่เก่งมากครับผมจะเคยเจอเอ็กเซียเก่งก็คือ เล่นไม่ออกเหมือนกัน เฮ้ยตรงนี้เราปลอดภัยยิงจีเลย เพื่อนบัง โอ้เพื่อนเราบังเมื่อกี้ ไม่เป็นไรครับตัวที่เรายิงเขาตายไปแล้วครับ เดี๋ยวใครเสียเอ็กเซียก็เหรอ เอาโดดเอาเราโดด <laughs> โอ้ยโดดตรงน้ำเองอีกแล้วจะโดดหลบซะหน่อย อย่างแป๊กอะ เฮ้ยน่าจะเขาสุดท้ายเขาบุกแล้วครับ มาเราตั้งรับ มีใครอีกไหม เก็บก่อน sniper เขา นี่สรุปเราชนะนะครับตานี้ เราบุกได้2ฐานนะครับแต่ว่าฝั่งเขาเนี่ยบุกไปได้แค่ objective เดียวครับ เรียบร้อยเดี๋ยวมาดูสกอร์รวมกันว่า เราจะได้ MVP ไหม เอ้าแต่เพื่อนเราได้ครับนี่ คนนี้ก็เป็นแซกเมลีนะครับ โอเค ไหนสิโอ้เราเอาอะไรวะเนี่ยเราได้แค่ ใช้ ulti support นะครับ แต่โดยส่วนตัวเกมนี้ผมค่อนข้างพอใจนะเพราะว่า accuracy หรือว่าความแม่นของเราเนี่ย เกือบ 60% เลยไต่ไปถึงเกือบ 60% เลยนะครับถือว่าค่อนข้างแม่นนะครับจากหลายๆเกมที่ผมเล่นมาสำหรับคลิปนี้ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับเจอกันครับ